สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับมื้อนี้ก็ เนี่ยเดินมาหลังบ้านนะครับนะ หลังบ้านช่างเดี่ยวเดี๋ยวจะจะให้ดู ก็จะมีกอไผ่กอเริ่มเทิมเลยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นของช่างเดี่ยวหมดนะครับ กอไผ่บ้านกอไผ่บ้านนะครับนี่นี่ นี่ นะครับก็ มีภารกิจนะครับหาหน่อไม้นะครับ แล้วก็จะหาเบิ่งเห็ดปวกพร้อมนะครับ ฝนตกส่วนนี้เนาะหน่อไม้อาจสิออกก็ได้ผมว่า เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปหาลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่า มันสิได้บ่ คือหกแท้ยุงหลายบ่ เดี๋ยวเราก็สิหาไปเรื่อยๆนะครับ มันแน่นะดวงดีอาจจะได้เฮ็ดนะครับนะ ให้อุปกรณ์นะครับ ใส่ถือกระสอบ คือคือ โอ้ คือสิได้เป็นตาสิได้เถอะถือกระสอบ อืม นี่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 ครับ นี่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  เห็นบ่ครับ ถ้าบ่ได้ก็ลำเดียวนี่พอเลยครับ แต่ว่าสิไปหา หาลำน้อยมันซะก่อน นะครับ โอ้ นี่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  นี่นี่คือลำหนึ่งครับ โอ้นี่นี่นี่ ลำนี้อ่อนที่สุดลำนั้นบ่เอา เดี๋ยวค่อยมาเอา นี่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  เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วตาเต่ามัน เพิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ตัวไหนมันใหญ่มันก็ มันจะขึ้นไปขึ้นไปมันจะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็น เป็นลำนะครับโอ้ตัวนั้นอีก หลายหลายหลาย โอ้ หนึ่ง สองอืม ได้สามสี่หน่อแล้วเรียบร้อย นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมครับ สำนีกับคอมเมนต์ เงินช่างเดียวกับ พ่อแกงแล้วครับ เดี๋ยวเราสกองไว้นี่ก่อน โอ้ นี่ครับ นี่นี่นี่ครับนี่นี่ โอ้นี่นี่นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอา นี่สอง แถวแถวแจ๋ว โอ้คาบงูอย่างน้อยนี่ มีคาบงูนะพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องระวังนะครับ นี่ โอ้นี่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  นี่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  หนึ่งสองสาม โอ้ยนี่ น้อง นี่นี่นี่ หนึ่ง สองสามสี่โอ้ว้าว มันเอาไปมันก็ นี่ตัวในมันใหญ่มันจะขึ้นเป็นลำครับ ผู้ กำลังแทงขึ้นไปครับ ตัวในตัวในตัวในนะครับ ไป เดี๋ยวสิ ซับก่อนครับขอวางกล้องไว้ก่อนนะครับเนาะ จัดการเลย สุดยอด นี่ นี่นี่ตะเต่ามันครับน้อยๆนี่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 น้อยๆนี่ บ่มีประโยชน์อย่างเอาไว้ครับ เพราะลำใหญ่ๆนะเอาไว้ มันอาจจะเป็นลำแท่งขึ้น ถ้ามันใหญ่มากก็ขายได้นะครับ นี่ เขาก็จะเอาลำ พวกนี้ไว้นะครับนี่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  เนี่ย ไว้มันใหญ่ๆ เดี๋ยว เอาลำนึง ตัวใหญ่มันเอาไว้ ตัวน้อยนะครับ วันนี้ก็จะได้เข้าผู้ได้ครับเข้าป่าผู้ได้ครับ โอ้ โอ้ ไปสิพาไปชม บรรยากาศนะครับนะ ไม้ใหญ่นี่ดีกว่า เพราะว่า มันค่ำแล้วนะครับ โอ้มีครับ นี่ครับโอ้โหเยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย นะครับ นี่เป็นหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ ต้นผักหนามก็มีแบบนี้ ต้นผักหนามก็มี อืมนี่นี่นี่ครับ ผักหนามถ้ามันอ่อนๆนี่ ยอดอ่อนๆมันมันนึ่งกินกับ ใส่กับนึ่งปลา แซ่บคือกัน ฝั่งนี้มีบอกโอ้น่าก็น่าจะมี กอนี้ครับ แต่ใช้ซอยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับหน้าไม้นี่นะ เดี๋ยวขาออกมาจัง จังตัดจังซับเอา นี่ครับ ตะปดมันนะครับ หลาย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 นี่นี่นี่ โอ้พี่น้องเลยมันนี่ โอ้ปีนี้ ฝนชุ่มฉ่ำนะครับ เอากระสิหาเฮ็ดไปพร้อมนะครับเด้อ โอ้โหครับ โอ้ ได้การได้การครับ โอ้ยุงหลาย เอาแต่อ่อนๆมันเลยครับ นี่ครับ อ่อนๆนะครับ ใส่กระสอบ ปึ๊บ ส่วนพวกนี้ เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับพ่อกินแล้วมื้อนี้นะครับ เอาแต่พ่อกินนะครับมื้อนี้ อาจจะเห็ดห่อหมกหน่อไม้นะครับ เน้นบ่ครับ กอใหญ่บ่ครับ นี่ เป็นกอใหญ่มากเลยนะครับ ผมจะอธิบายฟังนะครับกอไผ่นี่ ส่วนมากเขาจะขายยกนะครับ จะมีพ่อค้ามาเดี๋ยวนี้นะครับทุกมือนี่ นี่แบบนี้แหละ บางคนชาวบ้านบางคนเขาไม่มีเงินเขาก็ แต่ว่าด้วย ถ้ายาม แล้วให้แล้วนามากอะเพิ่นกะ สานกระด้ง เห็นไหมครับสวยงามไหม นี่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  มัน บ่ค่อยมีแล้วนะครับ เอาจริงๆ สมมุติว่าสองร้อยหลังคาเรือนนี่นะครับ สองร้อยหลังคาเรือน สองร้อยพื้นที่นะครับ ผมว่าคนละไร่สองไร่นะครับพื้นที่ เจ็ดเฮือนนี่ ก็ น่าจะน้อยแล้วนะครับกอไผ่เหลือหลายกออยู่ ทีแรกก็มีพ่อค้ามาซื้ออยู่มีชาวบ้านมาซื้อซื้อเหมาเหมาเขาอยากซื้อถือก็เลยบ่ขาย นับลำแล้วเขายังนั่นอยู่เขาก็บ่ขายโอ้ลำนี่เดี๋ยวมาทัดไปคันเบ็ดก็คลิปนี้นะครับนะก็พา เอฟ ซี เข้าป่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พา เอฟ ซี มาเข้าป่านะครับมีสองอย่างนะครับมื้อนี้มาเอาเข้าป่าผมสักกันลงทงลงนานะครับหาปูหาปลานะครับเพราะว่าอยู่แถวบ้านมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับนะนี่ก็พา เอฟ ซี มาหาหน่อไม้นะครับย่างจากบ้านมาก็บ่ไกลใช้เวลาคือเราเลิกงานมาปุ๊บเราก็มาเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดอย่างให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเป็นการประหยัดไปในตัวได้ทำงานพร้อมประหยัดไปในตัวได้ทำงานนะครับแล้วก็มีอะไรให้ เอฟ ซี ได้ดูดูนะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับก็สี่หาคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าคลิปสั้นคลิปแปดนาทีสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ